เลียงเี้ยเลี้ยงเีเดี๋ยวเดี๋ยวดเปิดจับที่นี่อ่จับเซฟออไปอยู่ห้เลี้ยเปดมือใหม่ไปอยู่างหน้าอ้าวอยู่างหน้าไปเอกไปเอตรงนี้แหละนี้แหละเดี๋ยวเปออกไปก่อนมือใหม่ถึงเยงกนเดี๋ยวเราค่อยออกเออตะวันไปดูเไปนะเฮ้ยผมก็มือใหม่นะเออเออเดี๋ยวแป๊บเไปตะวันไปอยู่ด้วเอ่อเอ็มเอ็อยู่้ ออกตัวไปสักนาทีไหมเอ็มไปอยู่นู้นแ <c oughs> อบรับเลงไว้ตรงนี้ยยงไมันนับเลยเอาพร้อมกันเลยเหรอค่อยๆกันไปก่อนแป๊บนึงตรงไหนสุดตรงไหนเดี๋ยวเราค่อยไปทางอ่ะ <Okay. S 1> สุดทางเลยเ,เล่นเอาปลอดภัยนะ <Okay. S 1> <ด>อ้าวเล่องเอาอนะตัดสะบัดไอะไรผ่อนเลยพร้อมเลึงสองสามไปเต้นเย็นๆเต้นเย็นๆเหรอไปก็ไปก่อนไปก็ไปก่อนไปเราก็ค่อยๆไป เงาถึงเงาถึงเงาค่อยค่อยไปกันไปไปค่อยไปเงาแล้วตเลยปไป,ไป,ไป บัวมาหลบบัวก่อนหลบดิหลบดิหลบดิหลบดีกว่าหลบดีกว่าลบลบลบตะวันหลบตะวันหลบไปเลยไปเลยไปไปเลยไปเลยไม่ต้องมองไปไปเลยไม่ต้องมองไปไม่ต้องมองนะนกิลมไา เฮ้ยนั่นนายจะไปไหนเ่อนมองอะไรเราไปดิจะมองอะไรกันมีหันมามองด้วยนะขี้วัวเฮ้ยขี้งั้นเลย ขี้แตกเห็นกลุบเลยวายพี่